สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเบเบ
กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวปั่นสุดๆไปเลยนะ ชื่อ
เบกตักบา
เพกาซัสบาสเตรียมตัว
และก็ชื่อว่าก็
ดูครับ ดูครับ โอ้ เป็นไงครับ
เมื่อกี้เสือกร่วง
เกือบรวบหัวเราเลย
เมื่อกี้ปีนขึ้นมาเลย
มันแรงนะ มันแรงนะ สรุปเพกาซัสบาสสายอะไรครับ
ยกเลย แอคที
Defense หรือ Attack
แอค
Attack เหรอ
ใช่
โอ้ คราวนี้ทำไมเขาไม่หยุดนิ่งอะลูก ลองดูอีกทีสิ
โอเค
ทุกที่ผ่านมาเราเป็นไง มันตั้งอยู่เฉยๆนะ ทำไมรอบนี้มันไม่ตั้ง
เนี่ย แม่แต่ชีว่า
ระวังหัว โอ้
โหดมาก
โหดจริงๆ โหดจริงๆ ตัวนี้โหดจริงๆ
ถ้าแรงกว่านี้จะมาแตกมันจะแตกนะ
แสดงว่าความปลอดภัยต้องระวังนะตัวนี้ ปกติมันจะหยุดแบบนี้ไงเนี่ย มันจะหยุดท่านี้ไม่ใช่เหรอลูก เพราะว่าบลีดเขาใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ เขาน่าจะตั้งอยู่เฉยๆได้นะตอนหยุดนะ
สงสัยชุบ แรงตรง
โอ้ นี่ไง หยุดแบบที่เราคาดหวังแล้ว
ใหญ่
โอเค bye bye bye.
เนี่ย บ๊ายบาย